ที่บ้านป่าปางแกงเชิงดอยทางทิศเหนือเขตเมืองลา มีชายวัยสามสิบปีเศษคนหนึ่งชื่อสางปาน สางปานเป็นคนดีมีน้ำใจรักลูกรักเมียยิ่งนักเขาขยันทำมาหากินแต่อาชีพของเขาเป็นอาชีพที่เป็นปาณาติบาตคือล่าสัตว์ทุกชนิดด้วยการวางบ่วงแร้วไว้ตามสุมถุ่มพุ่มไม้เนื้อสัตว์ที่ได้ก็จะนำไปขายและนำมาเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัว สางปานมีภรรยาชื่อนางอุ๋งและมีลูกน้อยกลอยใจชื่อเด็กหญิงแหวนคำสางปานรักลูกน้อยดังแก้วตาดวงใจก่อนจะออกไปล่าสัตว์เขาจะกอดลูกน้อยไว้แนบอกแล้วสั่งลา แหวนคำลูกพ่ออยู่กับแม่นะลูกตอนเย็นพ่อจะกลับมาหา พ่อจ๋า กลับมาเร็วๆนะลูกคิดถึงพ่อ คำพูดและดวงตาอันซึ้งใสบริสุทธิ์น่ารักของลูกนั้นเป็นเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจทำให้เขามีความมานะบากบั่นไม่เกียจคร้านในการหาอยู่หากิน แต่ก่อนเขาเคยดื่มเหล้าเคยสูบยาแต่พอแหวนคำเกิดมาพูดได้และบอกว่า พ่อจ๋าหนูเหม็นหนูไม่อยากให้พ่อกินเหล้าไม่อยากให้พ่อสูบยา ด้วยความรักลูกลูกพูดบอกไม่กี่หนเขาก็เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบยาได้อย่างเด็ดขาด ต่อมาเมื่อลูกอายุได้เจ็ดขวบได้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องคิดหนักนั่นคือวันหนึ่งเขาวางบ่วงแล้วดักไก่ป่าได้ตัวหนึ่งมันเป็นแม่ไก่ป่าและลูกอีกสองตัวเมื่อเขาจับมาที่บ้านขณะที่จะฆ่าแม่ไก่แหวนคำได้เห็นมันร้องสะบัดปีกดิ้นรนส่วนลูกน้อยของมันก็ร้องวิ่งวนอยู่ในสุ่มกรงร้องเรียกหาแม่เป็นภาพที่น่าเวทนา แม่หนูน้อยรู้สึกสะเทือนใจพูดทำตาแดงๆขอร้องพ่อว่า พ่อจ๋าอย่าฆ่ามันเลยลูกของมันร้องไห้ใหญ่แล้วหนูไม่อยากกินเนื้อแม่ไก่หนูสงสารพวกมันปล่อยมันไปเถอะพ่อปล่อยมันไปเถอะนะจ๊ะ คำพูดของลูกทำให้สางปานชะงักลังเลเขาเอ่ยถามลูกว่า แหวนคำหากไม่ฆ่าแม่ไก่ลูกจะกินอะไรเล่า หนูไม่กินหนูไม่กินแม่ไก่หนูอยากให้พ่อปล่อยมันไป แหวนคำวิงวอนและพูดต่อไปอีกว่า พ่อจ๋าทุกครั้งที่เห็นพ่อทุบหัวและบางทีก็เอามีดแทงคอพวกมันตอนที่มันดิ้นและร้องหนูรู้สึกเหมือนใจจะขาดจ้าคิดว่าตัวเองก็กำลังจะตาย คำพูดอันซื่อใสจากดวงจิตดวงใจอันบริสุทธิ์ของลูกน้อยทำให้ส่างปานครุ่นคิดในที่สุดเขาก็ต้องปล่อยแม่ไก่ป่าและลูกน้อยของมันเข้าป่าไป แหวนคำมักจะขอร้องให้เขาปล่อยสัตว์ที่เขาจับมาขังกรงไว้เสมอจนบางครั้งเขาโมโหตวาดลูกว่า นี่แหวนคำแม่เทวดามาเกิดแม่คนใจดีหากไม่ให้พ่อล่าสัตว์ฆ่าสัตว์พวกเราจะเอาอะไรกินกันมันเป็นอาชีพของพ่อนะ แต่แหวนคำก็ไม่ยินยอมเฝ้าวิงวอนอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งแหวนคำอายุได้แปดขวบ คืนวันหนึ่งสางปานจึงได้ปรึกษากับภรรยาว่า นี่เธอ พี่ตัดสินใจแล้วละว่าจะเลิกอาชีพล่าสัตว์พี่สงสารลูกลูกมันอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนแล้วพี่ไม่อยากให้ลูกเสียใจ นางอุ๋งจึงสนับสนุนเห็นด้วยทันทีว่า ดีเหมือนกันพี่เลิกก็เลิกเถอะพี่ล่าสัตว์มาหลายปีแล้วมันเป็นบาปกรรมท่านครูบาที่วัดท่านก็เคยสอนเราหาอยู่หากินอย่างอื่นกันเถอะพี่หาผักหาฟืนปลูกกล้วยอ้อยข้าวไร่คงไม่อดตายหรอกฉันจะช่วยพี่อีกแรงลูกสาวเราก็นับแต่จะเติบโตไม่ชอบให้พ่อฆ่าสัตว์ล่าสัตว์ก็อย่าไปขัดใจลูกมันเลย ตกลงงั้นพรุ่งนี้จะทำอีกวันเดียวเพราะพี่วางบ่วงไว้แล้วหลังจากนั้นพี่จะเลิกเป็นพราน เด็กหญิงแหวนคำเมื่อรู้ว่าพ่อจะเลิกล่าสัตว์จะหันไปประกอบอาชีพอันบริสุทธิ์ก็ดีอกดีใจกอดพ่อแล้วพูดฉอเราะว่า พ่อจ๋าหนูดีใจเหลือเกินหากพ่อเลิกล่าสัตว์ไปทำงานอย่างอื่นหนูจะไปช่วยพ่อนะจ๊ะหนูโตแล้ว คำพูดของลูกสาวทำให้จิตใจของสางปานผู้เป็นพ่อปลื้มปิติพองโต เขาคิดว่าหากเลิกอาชีพล่าสัตว์แล้วแม้จะต้องหันไปประกอบอาชีพขุดดินฟันไร่ไถนาเหน็ดเหนื่อยเพียงใดเขาก็จะไม่หวั่นจะอดทนบากบั่นเพื่อลูกน้อยแหวนคำ วันต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์ทอแสงสายหมอกเจือจางสางปานก็ลงจากเรือนลูกน้อยแหวนคำเดินตามมาเกาะแขนเงยหน้าพูดว่า พ่อจ๋าพ่อสัญญาแล้วนะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่พ่อเข้าป่าล่าสัตว์พ่อกลับมาเร็วๆนะหนูจะคอยหนูคิดถึงพ่อ ตกลงลูกพ่อเก็บเครื่องไม้เครื่องมือที่กระท่อมกลางป่าแล้วจะรีบกลับมา บอกลูกกอดลูกด้วยความรักแล้วทำท่าจะก้าวลงเรือน นางอุ๋งซึ่งยืนยิ้มอยู่ข้างๆก็เย้าขึ้นว่า แม่ กอดแต่ลูกสาวนะไม่เห็นกอดแม่บ้างเลยน้อยใจแล้วนะ สร้างปานชะงักหันมาหัวเราะและโอบกอดนางอุ๋งผู้เป็นภรรยาอย่างรักใคร่ซึ่งก็ได้รับการกอดตอบด้วยอ้อมแขนอันอบอุ่นเช่นกันวันนั้นแสงอาทิตย์ยามเช้าอบอุ่นแจ่มใส สร้างปานเดินขึ้นดอยด้วยความปลื้มปิติความรักความอบอุ่นในครอบครัวทำให้เขาสุขใจมีพลังในการดำเนินชีวิต สร้างปานไปตรวจดูบ่วงแล้วที่เขาวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานได้เห็นกระจงเห็นไก่ป่าติดบ่วงแล้วหลายตัวพวกมันยังไม่ตาย เขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูกปลดบ่วงแล้วปล่อยพวกมันให้เป็นอิสระคืนสู่พงไพรเอามีดสับฟันบ่วงแล้วทิ้งไปจนหมดสิ้นพลางพูดว่า เลิกเลิกข้าจะไม่เป็นนายพรานอีกต่อไปแล้วพอกันที สร้างปานรู้สึกโล่งอกโล่งใจเดินไปที่ริมลำธารกลางดงเพื่อจะล้างมือล้างหน้าแต่ยังไปไม่ถึงทันใดนั้นเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหมูป่าเขี้ยวโง้งตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ในระยะที่กระชั้นชิดสร้างปานตกใจถอยหลังกรูดแต่ไม่ทันแล้วเพราะหมูป่าตัวนั้นมันพุ่งเข้าใส่กระแทกชนที่ขาของเขาอย่างแรงจนเขาเสียหลักล้มลง สร้างปานตะเกียกตะกายหนีแต่ไม่พ้นหมูป่าดุร้ายตัวนั้นมันกัดซ้ำอีกหลายครั้งจนตัวของเขากลิ้งกระเด็นตกลงไปตามเนินดอยที่ลาดชัน เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดร่างอันโชกเลือดของเขาร่วงตกลงไปในเหวลึกซึ่งปกคลุมด้วยดงหญ้าแรงกระแทกทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสไม่มีแรงลุกขึ้น สางปานเจ็บปวดนอนครวญครางอยู่ก้นเหว เขารู้รู้ว่าตัวเองคงไม่มีทางรอดเขานึกถึงลูกเมียด้วยความรักความอาลัย แหวนคำลูกพ่อ แหวนคำลูกพ่อ อุ๋ง อุ๋งเอ๋ย สร้างปานผู้เคราะห์ร้ายสะอึกสะอื้นอยู่เดียวดายและครู่ต่อมาก่อนจะดับจิตภาพนิมิตอันเป็นอดีตกรรมที่เคยทำไว้เป็นอาจินก็ปรากฏเขาเห็นภาพสัตว์ต่างๆดิ้นรนอยู่ในบ่วงแล้วที่เขาดักวางไว้ สายตาของพวกมันเลือกลานด้วยความตกใจสุดชีวิตพวกมันหวีดร้องเป็นภาษามนุษย์แว่วมาว่า ช่วยด้วยได้โปรดเถอะช่วยปล่อยฉันไป สร้างปานเห็นภาพนิมิตนั้นแล้วก็ผวาเฮือกความรู้สึกดับวูบลงมองไม่เห็นสิ่งใดอีกเลย มีแต่ความมืดมนอนธการ เวลาผ่านพ้นไปจนมืดค่ำที่เรือนหลังเล็กเชิงดอย นางอุ๋งและลูกน้อยเฝ้าชะเง้อคอยมองหา แม่จ๋ามืดจนป่านนี้แล้วทำไมพ่อไม่กลับมาเสียทีพ่อไปอยู่ไหนจ๊ะ หนูน้อยแหวนคำถามแม่ผู้เป็นแม่ก็ตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกหรือว่าพ่อเขาอาจจะนอนค้างที่กระท่อมกลางดงบนดอยโน้น แต่พ่อบอกหนูว่าจะรีบกลับมานี่จ๊ะ นั่นน่ะสิลูกแม่ก็คิดอย่างหนูเหมือนกัน สองแม่ลูกรอคอยด้วยความห่วงกังวลจนกระทั่งเผลอหลับไป ครั้นเมื่อหลับแล้วเด็กหญิงแหวนคำได้เคลิ้มฝัน เธอฝันว่า ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังขึ้นที่หน้าเรือนทันทีที่ได้ยินก็แน่ใจว่าต้องเป็นเสียงของพ่อพ่อกลับมาแล้วเด็กหญิงลุกขึ้นมองไปที่หน้าประตูได้เห็นชัดพ่อกลับมาแล้วจริงๆ พ่อเดินเข้ามาหาเธอใกล้ๆทั่วร่างกายของพ่อแดงฉานเต็มไปด้วยเลือด พ่อ พ่อจ๋า พ่อเป็นอะไร แหวนคำหวีดร้องสุดเสียงเสียงของเธอทำให้แม่ตกใจผวาตื่นอุทานถามว่า แหวนคำเป็นอะไรลูก แม่จ๋าพ่อมาแล้วตัวพ่อเป็นแผลเลือดไหลแดงเต็มตัวเลย เด็กหญิงสะอื้นตัวสั่นเทา ไหนพ่ออยู่ไหนลูก นั่นหนูเห็นพ่อยืนอยู่นั่น นางอุ๋งใจหายนึกสังหรณ์ใจเธอกอดลูกน้อยไว้แนบอกน้ำตารินไหลออกมาเป็นสายๆ กาลเวลาผ่านไปจนกระทั่งรุ่งเช้าวันต่อมาสร้างปานก็ยังไม่กลับบ้านนางอุ๋งและลูกน้อยอดทนรอคอยอยู่จนกระทั่งใกล้เที่ยงวัน เธอแน่ใจว่าคงจะต้องเกิดเหตุการณ์ร้ายจึงขอแรงเพื่อนบ้านออกไปช่วยติดตามหา โดยเธอและลูกก็ตามไปด้วยเช่นกัน แต่การติดตามล้มเหลวค้นหากันหลายวันไม่พบเจอสร้างปานสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย นางอุ๋งสะอื้นให้คร่ำครวญแทบขาดใจบอกลูกว่า แหวนคำลูกแม่พ่อของเจ้าคงจะตายจากเราไปเสียแล้ว แหวนคำพอรู้ว่าพ่อตายก็ร้องไห้กอดแม่เสียงร้องของคนทั้งสองบีบคั้นจิตใจของชาวบ้านป่าปางแกงทุกๆคน หลังจากที่สางปานตายจากไปแล้ว นางอุ๋งและลูกน้อยแหวนคำก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากสองแม่ลูกต้องออกหาของป่ามาประทังชีวิตเก็บผักหักฟืนขุดเผือกขุดมันขุดกลอยมาต้มกินที่เหลือก็ขายซื้อข้าวพอจุนเจือชีวิตไปวันๆไม่ค่อยพอปากพอท้องแต่ถึงอย่างนั้นแม้จะอดอยากสักเพียงใดแต่แหวนคำก็ไม่เคยยอมให้แม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากินเลย เธอเป็นเด็กหญิงที่ประหลาดผิดแปลกจากเด็กหญิงเด็กชายชาวดอยคนอื่นๆ คือถึงวันพระจะต้องชวนแม่ไปทำบุญที่วัดเก็บดอกไม้ป่าหลากสีนำไปบูชาองค์พระเจ้าพารา การเวลาผ่านพ้นไปนานถึงเจ็ดปี แหวนคำโตเป็นสาวรุ่นอายุได้สิบห้าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเธอยังระลึกและจดจำพ่อสางปานของเธอได้ดีอยู่เสมอไม่เคยลืมเลือนเลย ถึงวันพระทำบุญครั้งใดเธอและแม่ก็จะพากันกรวดน้ำอุทิศบุญให้ โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า พ่อจ๋าพ่อสางปานของลูก ลูกขออุทิศบุญขอให้ดวงวิญญาณของพ่อจงมีส่วนแห่งบุญนี้หากพ่อมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากพ่อมีความสุขก็ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด อยู่มาวันหนึ่งใกล้เข้าพรรษาพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้แบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกไปบนดอยปางแกงเขตเมืองลา คืนหนึ่งเวลาประมาณห้าทุ่มขณะที่ท่านกำลังนั่งเจริญภาวนาอยู่ในมุ้งกลดท่านได้เกิดนิมิตประหลาดคือได้เห็นดวงวิญญาณตนหนึ่งร่างกายผายผอมซูบโซถูกบ่วงแร้วมัดพันธนาการไว้อย่างแน่นหนากำลังร้องคร่ำครวญอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานและวิงวอนว่า พระคุณเจ้าช่วยด้วยเขาชื่อสางปานเมียชื่อนางอุ๋งลูกสาวชื่อแหวนคำบ้านอยู่เชิงดอยปางแกงเขาถูกบ่วงกรรมผูกมัดอยู่ในเหวลึกไม่ไกลจากกลดของท่านนี้ บนปากเหวมีพุ่มไม้กำลังออกดอกสีขาวเป็นที่สังเกต เจ็ดปีเต็มแล้วที่ถูกจองจำด้วยแรงกรรมขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าช่วยเหลือเฮาด้วยเถิด ดวงวิญญาณของสางปานได้เล่าเรื่องราวอดีตชีวิตและชะตากรรมของตนเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ให้ท่านได้ฟัง พระภิกษุหนุ่มครั้นเมื่อได้ฟังจึงมาเกิดความเวทนาสงสารในชะตากรรมของดวงวิญญาณทุกข์ ท่านจึงได้ใช้พลังแห่งญาณทิพย์อภิญญาตรวจดูก็รู้ว่าพอจะมีหนทางช่วยเหลือได้เพราะแรงกรรมเริ่มเบาบางลงมากแล้ว ท่านจึงเอ่ยบอกดวงวิญญาณทุกข์ของสางปานขึ้นว่า สางปานอาตมาจะหาทางช่วยขอให้จงอดทนรอคอย อีกไม่นานคงจะได้พ้นจากวิบากกรรม สาธุพระคุณเจ้าสาธุเฮาจะรอคอย ดวงวิญญาณทุกข์ของสางปานพูดบอกด้วยความดีใจ รุ่งเช้าวันต่อมาพระภิกษุหนุ่มเดินอุ้มบาตรลงจากดอยไปยังหมู่บ้านป่าปางแกง ท่านไปหยุดอยู่หน้าเรือนของสองแม่ลูกทันทีที่สองแม่ลูกได้เห็นก็ต่างพากันบังเกิดความตื่นเต้นมีจิตศรัทธาแหวนคำบอกกับแม่ว่า แม่จ๋ามีพระที่ไหนก็ไม่รู้มายืนอยู่หน้าเรือนของเรา ท่านมาบิณฑบาตนิมนต์ให้ท่านคอยก่อนนะลูกข้าวเราสุกพอดีเดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกัน สาวน้อยแหวนคำรีบลงเรือนไปประนมมือน้อมไหว้ ไม่สูงค่าเจ้าบุญนิมนต์ก่อนเฮากับแม่จะใส่บาตร นางอุ๋งถือขันข้าวและกับข้าวมาน้อมใส่บาตรให้เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วได้ถามท่านว่า เจ้าบุญท่านมาจากไหนเฮาไม่เคยเห็นท่านมาก่อนเลย อาตมาเป็นพระธุดงค์ โยมชื่ออุ๋งใช่ไหมยังจดจำสางปานได้หรือไม่ พระภิกษุหนุ่มถามคำถามของท่านทำให้สองแม่ลูกสะดุ้งอุทานขึ้นว่า เจ้าบุญทำไมเฮาจะจำไม่ได้ สางปานนั้นเป็นสามีของเฮาแต่สูญหายไปเจ็ดปีเต็มแล้วเฮาและลูกคิดถึงเขาอยู่เสมอ ทำบุญครั้งใดก็กรวดน้ำอุทิศไปให้ขอให้เขาจงอยู่เย็นเป็นสุขเจ้าข้า เจ้าบุญทำไมท่านจึงรู้จักสางปานเขาเขาอยู่ไหน โยมอุ๋งสางปานสามีของโยมนั้นตายแล้วเขากำลังประสบทุกข์รอคอยความช่วยเหลืออยู่บุญอุทิศที่โยมและลูกส่งไปนั้นเขาไม่ได้รับเลยเพราะถูกแรงกรรมปิดบังไว้ แต่ก็ยังมีทางช่วยเหลือหากโยมและลูกตั้งใจจะช่วย พระภิกษุหนุ่มได้เล่าเรื่องนิมิตเห็นดวงวิญญาณของสางปานให้สองแม่ลูกฟังและบอกจุดอันเป็นสถานที่สางปานนอนตายอยู่อย่างโดดเดี่ยวให้รู้ สองแม่ลูกพอได้ฟังก็พากันสะอื้นไห้พูดวิงวอนว่า ท่านเจ้าบุญจงโปรดเมตตานำพาเฮาไปจุดที่สางปานเสียชีวิตด้วยเถิด นางอุ๋งและแหวนคำไปตามญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านทั้งชายหญิงให้ไปยังจุดซึ่งพระภิกษุหนุ่มบอกและนำพาไป เมื่อไปถึงช่วยกันลงไปค้นหาก็ได้พบซากกระดูกเศษเสื้อผ้าเก่าและมีดเดินป่าเล่มเก่าของสางปานกองอยู่จริงๆนางอุ๋งพอได้เห็นก็ร้องไห้ยืนยันขึ้นว่า ใช่แล้วเศษเสื้อผ้าและมีดเล่มนี้เป็นของสางปานสามีของเฮา ส่วนแหวนคำก็สะอื้นคร่ำครวญว่า พ่อจ๋า พ่อจ๋า ด้วยความเศร้าโศกสะเทือนใจต่อชะตากรรมของพ่อผู้เป็นที่รักของตน ชาวบ้านป่าปางแกงที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างตื่นเต้นแปลกใจพากันพูดว่า พระคุณเจ้าท่านเป็นผู้มีบุญคนที่สูญหายไปนานเจ็ดปีแต่ท่านก็พบเห็นได้น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์เหลือเกิน นางอุ๋งและแหวนคำลูกสาวตลอดจนชาวบ้านพากันนิมนต์พระภิกษุหนุ่มไปจำพรรษาที่วัดป่าปางแกง ซึ่งมีพระผู้เฒ่าและเจ้าสางสามเณรเพียงสองรูปพระภิกษุหนุ่มเห็นว่าใกล้เข้าพรรษาแล้วจึงรับนิมนต์ไปอยู่จำพรรษาณวัดป่าปางแกง ท่านได้แนะนำสองแม่ลูกว่า โยมอุ๋งโยมแหวนคำสางปานยังคงมีทุกข์ดวงวิญญาณของเขาถูกจองจำขอให้โยมทั้งสองจงทำบุญช่วยเหลือเขาด้วยเถอะบุญที่จะช่วยปลดปล่อยให้เขาพ้นจากแรงกรรมได้คือบุญศีลและบุญภาวนาตลอดการพรรษาสามเดือนนี้ขอให้โยมจงรักษาอุโบสถศีลให้บริสุทธิ์และหมั่นสวดมนต์ภาวนาโยมจะทำได้หรือไม่ ได้เจ้าค่ะ เขาทำได้ สองแม่ลูกรับคำด้วยความเต็มอกเต็มใจยินดีคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านที่สงสารเมตตาสางปานก็พากันบอกว่า เขาก็จะมารักษาศีลอุโบสถและจะสวดมนต์ภาวนาที่วัดจะช่วยส่งบุญอุทิศให้สางปาน ดังนั้นในทุกๆวันพระตลอดกาลพรรษาที่ศาลาวัดป่าปางแกงจึงมีผู้คนมารักษาอุโบสถศีลสวดมนต์ภาวนากันมากคือนางอุ๋งนางสาวแหวนคำและคนสูงอายุชายหญิงอีกสิบสามคนรวมทั้งหมดสิบห้าคนซึ่งพระธุดงค์หนุ่มท่านก็ได้นำพาให้ทุกๆคนเจริญศีลเจริญภาวนาด้วยความตั้งอกตั้งใจ ทุกๆวันพระหลังจากเจริญภาวนาแล้วสองแม่ลูกคือนางอุ๋งและนางสาวแหวนคำก็ต่างตั้งใจอุทิศบุญไปว่า อิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าคือนายสางปานขอให้นายสางปานจงพ้นจากความทุกข์โดยเร็วพลันเทิน ทั้งนางอุ๋งและแหวนคำเฝ้าตั้งใจอุทิศบุญอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักกลางดึกคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดซึ่งเป็นวันพระสุดท้ายของการพรรษา ทั้งนางอุ๋งและนางสาวแหวนคำได้ฝันเห็นส่างปานเดินยิ้มแย้มเข้ามาหา ส่างปานมีรูปร่างงดงามผ่องใส พูดกับนางอุ๋งขึ้นว่า อุ๋งเอ้ยพี่ขอบคุณที่น้องรักษาศีลเจริญภาวนาอุทิศบุญให้พี่ บัดนี้พี่ได้รับบุญและพ้นจากการถูกจองจำมาตลอดเจ็ดปีแล้ว พี่ขอบคุณที่น้องเมตตาช่วยเหลือ พี่ซาบซึ้งใจในความรักของน้องยิ่งนักอุ๋งเอ้ยในชาติหน้าหากบุญช่วยพี่ขอตั้งความปรารถนาขอให้จงเกิดมาพบกับน้องและได้อยู่ร่วมกันจนแก่เฒ่า อย่าได้ต้องด่วนพลัดพรากจากกันเหมือนในชาตินี้เลย พูดกับภรรยาผู้เป็นที่รักแล้วก็หันไปทางลูกสาวเอามือลูบหัวลูกด้วยความรักยิ่งว่า แหวนคำเอ้ยแหวนคำลูกพ่อ ลูกนี้เป็นอภิชาตบุตรชักชวนให้พ่อเลิกจากการทำบาป อานิสงส์บุญอันบริสุทธิ์ของลูกพ่อได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยบัดนี้พ่อพ้นจากการถูกจองจำแล้วจะอาศัยบุญของลูกเป็นเครื่องนำทางไปยังสุคติต่อไป แหวนคำเอ้ยแหวนคำลูกพ่อพ่อรักและเป็นห่วงลูกมากพ่อขอตั้งจิตอธิษฐานเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้จงได้พบได้เป็นพ่อลูกผูกพันกันไปทุกๆชาติอย่าได้ด่วนพลัดพรากจากกันเหมือนในชาตินี้เลย ลูกเอ๋ย นางอุ๋งก็ร่ำไห้พูดตอบสามีไปว่า จ้าพี่สางปานน้องก็ขออธิษฐานให้ได้เกิดพบกับพี่ทุกชาติจ้า แหวนคำก็บอกพ่อของเธอเช่นกันว่า พ่อจ๋าลูกก็ขออธิษฐานขอให้ได้เกิดเป็นลูกของพ่อและแม่ตลอดไป ในความฝันอันน่าพิศวงนั้นนางอุ๋งและแหวนคำต่างร้องไห้อาลัยอย่างสุดซึ้งแม้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังพบว่าหยาดน้ำตาอาบแก้ม ฝ่ายพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยท่านก็ได้นิมิตฝันเช่นกันว่าสางปานมาก้มกราบแล้วประนมมือพูดว่า พระคุณเจ้าที่เคารพบัดนี้เฮาพ้นจากการถูกจองจำแล้วขอบพระคุณที่ท่านเมตตาช่วยเหลือพระคุณของท่านเฮาจะขอจดจำไม่ลืมเลือน ไปดีเถอะสางปานขอบุญจงนำพาให้โยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญในสัมปรายภพเถิด รุ่งเช้าวันต่อมาหลังออกพรรษาแล้วทั้งนางอุ๋งและแหวนคำลูกสาวต่างเชื่อมั่นในความฝันว่าดวงวิญญาณของสางปานได้ไปสู่สุคติแล้วเมื่อเธอไปเล่าให้พระภิกษุหนุ่มฟังก็ได้รับคำยืนยันว่า โยมอุ๋งโยมแหวนคำโยมสางปานเข้าไปสู่สุคติแล้วเข้าไปดีแล้วขอโยมทั้งสองจงสบายใจเถิดขอให้จงตั้งใจทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนาต่อไปเถิดโยมทั้งสองจะมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุพระคุณเจ้าสาธุ สองแม่ลูกประนมมือสาธุการรับพรก้มกราบด้วยความซาบซึ้งใจ หลังจากนั้นพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยจึงอำลาสาธุชนและท่านครูบาแห่งวัดป่าปางแกงเดินจาริกจากไปตามวิถีแห่งพระธุดงค์ ส่วนนางสาวแหวนคำนั้นอีกสองปีต่อมาพออายุได้สิบเจ็ดสิบแปดเธอก็ได้พบรักและแต่งงานกับชายหนุ่มผู้มีคุณธรรมเป็นลูกเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองลาแหวนคำได้พาแม่ของเธอไปอยู่ด้วยได้ดูแลแม่ผู้ให้กำเนิดด้วยความกตัญญูกตเวที ตลอดชีวิตของเธอประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสมจริงตามคำพร ของพระธุดงค์